โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่หาดป่าตองครับนี่ดู วันนี้มีงานกินหรอยริมเลครับผมนี่คนเยอะมากครับดูคนเยอะมาก เนี่ยดูครับคนเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูหน้าหาดครับเนี่ยงานลีกิน หรอยริมเลครับผม สิ้นสุดวันพรุ่งนี้ เราไปดูบริเวณหน้าหาดกันเล็กน้อยครับว่า คนจะเยอะหรือเปล่า ช่วงนี้ก็มีคนไทยมาเที่ยวเยอะจริงๆครับ นะหาดป่าตองแห่งนี้ นี่ ดูบรรยากาศตอนเย็นนะ นู่นคุณดูว่าที่ชายหาดด้านนู้น นักท่องเที่ยวเพียบเลยครับผมโอ้โห เมื่อวานก็จัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ว่า เมื่อวานไม่ได้มาวันนี้ อันนี้บริเวณนอกงานนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินดูในงานว่าคนจะเยอะขนาดไหน ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ตอนนี้นี่ป่าตอง น่าเที่ยวมากนะครับ ล่าสุดนี่ผมทำงานวันนี้ มีมาจากเชียงใหม่นะครับเยอะมากมาจากจังหวัดแพร่จังหวัดน่าน แล้วก็ กรุงเทพครับผม มาเที่ยวกันเยอะเลยครับ มีทั้งขับรถมาเองนั่งเครื่องมานะครับ นี่รถไม่ขาดสายเลยครับดูนี่ นี่ถ้าเขากระตุ้นการท่องเที่ยวให้เป็นแบบนี้ได้ทุกวันนี่ นี่มีน้องหมาด้วยอันนี้ โอ้โหน่ารักเชียว เนี่ย ถ้า phuket ป่าตองกระตุ้นได้แบบนี้ ได้จนถึงปลายปีเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเลยฮะ ผู้คนน่าจะได้ลืมตาอ้าปากกันบ้างนะครับผม นี่ดูครับดูครับ นี่ดูคนก็มากันเรื่อยๆมันก็มาจากไหนเยอะแยะ นี่มันเยอะผิดปกติวะเนี่ยวันเนี้ย นี่ก็บริเวณในงานครับผม คนก็เยอะอยู่พอสมควรครับเนี่ย นี่มีจัดซุ้ม อย่างโอ้ตรงนี้ มีหลุมด้วยอ่ะมีหลุมด้วย โอ้สุดจัดมาก อันนี้อะไรเอ่ยคิว 3 day only นี่อะไรว่าซีฟู้ดมาเนี่ย จาก 1,200 เหลือ 699 799 โอ้ก็น่าโอเคอยู่นะ นี่ดูบาร์ตรงนี้ นั่งกันริมชายหาดครับผม นี่บรรยากาศชิลๆชิลๆแล้ว ก็ถือว่าคลึกครื้นดีครับ แล้วก็ นี่ เยอะแยะเลยครับคน ก็ แล้วแต่มุมมองครับ นี่บรรยากาศงานมีโต๊ะเก้าอี้นั่งสบายๆชิวๆครับช่วงนี้ แต่ว่ามาเที่ยวริมชายหาดแบบนี้ก็ขอความกรุณานะครับพวกขยะพลาสติกนี่ช่วยกันเก็บกลับบ้านด้วยนะครับผม มีจุดไหนนั่งถ่ายรูปด้วย อ๋อนี่เป็นค็อกเทล อันนี้เป็นค็อกเทล อ๋อ โอ้ยตรงนี้เป็นเบเกอรี่อ่ะ ไทยแพนเค้ก อ๋อนี่ปลาวาฬนะผม อันนี้เป็นขยะที่เพิ่งซัดมา ขยะนะครับกองขยะมาทำอันนี้ ก็คือขยะที่เพิ่งซัดมาเกยตื้นเมื่อปีนี้แหละครับ นี่เราดู ขยะพลาสติกที่เรา ทิ้งลงทะเลไปดูครับ นี่ครับผมแถวนี้ก็เป็นซีฟู้ดครับ ไม่กินอะไรแล้วกินข้าวมาเลย โอ้คนหนาแน่นมากครับตรงนี้คนหนาแน่นมาก โอ้ โอ้นี่เอากุ้งตัวเบลเลอร์เลยผม นี่ มันเอากุ้งตัวใหญ่มาก ครับตอนนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้า
ที่โรงแรมไทย เพชร
phuket ป่าตองอีก
ครับผม
ลานกิจกรรมครับผม
หนึ่งคืนจำนวน3 รางวัล
3 รางวัลค่ะ3ห้องพักค่ะ
นี่แล้วก็หน้าเวที
ครับ
3
ครับ
ผม
รางวัลนะคะ แล้ว gift voucher รับประทานอาหารค่ะอีก3รางวัล
ครับผม
มูลค่า 1,000 บาทค่ะ
ครับผมผลการตัดสินนี่จะประกาศผลวันที่2นะ
นะคะ วันที่2 กันยาค่ะนะคะ
เราก็จะนับจากยอดไลค์ในโพสต์นะครับแล้วก็
ค่ะ เนื่องจากที่เราจะประกาศวันที่2 กันยาเนี่ยเพราะว่ารีบจะเราเหมา gift voucher มา
ก็คนมานั่งกันเยอะตรงนี้
ก็โอเคได้ครับก็
นอกจากที่มาถ่ายรูปแล้วท่านก็จะมาร่วมสนุกกันได้นะคะ
ครับผม
แล้วเป็นสำคัญพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะใครจะขึ้นพาราชูตที่ตึกเรือรักโลกนะคะพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา
ครับ 17 นาฬิกา
ถึงเวลา
18 นาฬิกา
1 ชั่วโมงค่ะ
ครับผม
ไม่สามารถจองคิวกับใครได้มาต่อแถวตรงนี้ได้เลย
ก่อนหน้านี้ก่อนถึงเวลา 17 นาฬิกาเนี่ย
โอเคก็ ลากันเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมขอบคุณมากครับ
มายืนรอก่อน
มาเล่นได้แต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าไม่เต็มราคานะครึ่งราคา
จากปกติราคา 1,200 บาทนะคะก็จะเหลือแค่600
ครับ
บาทเท่านั้น
600แล้วก็หลัง 6 โมงก็ครึ่งราคาเหมือนเดิม